อ่าท้องปลาแซลมอนค่ะมา ท้องปลาแซลมอนป้ายแดงนะคะป้ายแดงค่ะไซส์ big size นะคะประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนถึง สี่ เซนค่ะ บางล็อตนะคะก็จะมี ห้า เซนแถมไปด้วยนะคะท้องป้ายแดงค่ะลักษณะนะคะจะเป็นถุง vacuum แบบนี้จ้า นะคะถุง vacuum นะคะและถุงนะคะจะเป็นถุง vacuum อย่างหนานะคะเพื่อรักษาคุณภาพสินค้าให้สดนะคะสดแบบไหนมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะสีที่ได้คือยังสดสวยปกติเลยนะคะมาเทค่ะ ชิ้นงานเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นงานนะคะสวยมากค่ะ จะเป็นคละไซส์นะคะความยาวเอ้ยความความหนานะคะอยู่ที่หนึ่งเซนถึงสามเซนค่ะ สองเซนนะคะ อันนี้ก็ประมาณสามเซนกว่านะคะที่เล็กสุดก็ประมาณสักหนึ่งเซนถึงสองเซนค่ะอ่ะค่ะอันนี้นะคะคือท้องปลาแซลมอนป้ายแดงค่ะ กี่นาที